โอ้ โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงข้ามเขาพึ่งไปเสียงใหม่ ตกมาหอดของไฟฟ้าเป็นสีคึมคึมหัวใจน้อง ห่วงแต่แฟน ห่วงแต่แฟน โอ้ยละนา อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ยเมษายนกลายไปแล้วพฤษภาพัดมาต่อฝนตกลงจากจนใบหญ้ากระโปงมาพวกชาวนากระเตรียมไว้ทั้งไถกับขาดกันเสือกไว้สิไถดันละหุดนาฟังเสียงจ่าคนเฒ่าสวยหอดมืออื่นพ่อเฒ่าจำบอกลูกบ้านสิพาเลี้ยงเจ้าปูตาให้สุหาเตรียมไว้เฮือนละโตเอาเด้อไก่เบิ่งข้างไก่ขันมันสั้นที่ดีปีนี้สิบ่ดีคันปีใดข้างไก่โค้งยาวๆคือเกี่ยวพ่อเฒ่าจำบอกไว้ปีนั้นจังสิดีมาเต็มที่แต่ผู้หน้าไก่บ้านผัวเมียเดียวเลี้ยงลูกอ่อน ตื่นขึ้นมาผัวไปก่อนไปไถนาขาดใบทาพ่อได้โจเครื่องงานแม่บักหำอยู่บ้านกะเฝ้าตื่นคือกันเตรียมเอาฟืนมาดังไฟเป่าฟูทั้งฟูเสียงมีไฟควนกลุ่มในครัวลูกหอมหอมกระบองกล่อมเคี้ยไว้เอาน้ำไว้ใส่มวยน้ำหวดแล้วเอาเข้ามาเศร้าสองมือจับหวดมาสุบหมอเสียงลูกอให้ไว้ไว้กวยลูกเน่พ่อลูกหลับแม่ผัดฝ่าวหาถ้วยพ้องจองตักปลาแดกใส่ถ้วยเกลือตื้มแถมน้ำสิได้ไปหน้าเซพอบักหำไปแล้วเสียงเฮือนไก่แซวแซวก็เฝ้าตื่นเอินใส่กันพองเบา นั้นทั้งเท่า พองอาเฮม พองอาเฮม ละนา อันนี้ล่ะพ่อเมื่อตาวันขึ้นสีไม้ไม้พอพุ่มพูป้ากระหาบตาได้ทั้งเฝ้าว่าพ้องเดินมือนึงอุ้มลูกหน่อยเฝ้าเล่งลงหน้า ขวากะขวาทั้งโตกะผัดค่อยกินเขาเสร็จดีแล้วลงดำจะไว้ไว้แขนหนูลูกหน่อยไว้เสียงไห้กะสร้างมันมือเนียงขันตุ่มอยู่ในนาสวยไม้ไม้แดดเผาทั้งหอนขอบอยากมีน้ำบานเศร้านาจังนากำหน้าดำดำเมนเศร้านาเฮ็ดเลี้ยงพวกพี่น้องคนเฒ่าจังเจริญเพิ่นจังเอิ้นว่ากระดูกสันหลังหันบ่มีชาวนาบ่ได้เป็นเมืองบ้านพ่อจากเสร็จดำแล้วตาเว้นเจ้าค่ายคำพอบักคำขึ้นทอเจ้าสิโลกา เมียนเนเดอ เมียนเนเดอ โอ้ยนา